ตอนนี้ ตี 5:16ค่ะ โอ้ยร้อนไปปะ Station แต่งหน้าทำผมวันนี้
I will be
แสงสว่างมาแล้วค่ะ
And since this is our last day together,
언제나 함께 있었음 해. 모든 게 다 통하니까 Feels like daydreaming. 너와 있을 땐 난 I love my life. 사라지지만 나의 전부 그 chemistry is like no other two. 힘들었을 때마다 늘 함께 했던 너 yeah. 눈이 마주쳤던 그 순간 생각을 공유해. 우리 둘 사이의 텔레파시 바라보고 있는 날 봐. And no way, no way can I find someone like you. 한눈에 알아본 넌 나의 replica. We don't need to see each other to know that we're on the same wavelength.
เราต้องบันทึกเทปภาพทุกอย่างไว้เยอะๆ
เพราะจะแต่งแบบนี้อีกทีก็
งานแต่งตัวเอง
งานแต่งตัวเอง
เออ
ยังไงก็ได้กิ๊กกิ๊กทำไม่ต้องหันข้างก็ได้แบบแตะหน้า
อ่าโพสต์ไปเรื่อย
หันหามองซ้ายมองขวามองซ้ายอุ้ยนกอยู่ฝั่งนี้ อ่ะหันไปมอง ผู้ชายอยู่ฝั่งนู้น ผู้ชายรอไม่ได้ว่าของกินอร่อยอยู่ฝั่งนี้ มันเริ่มไม่ใช่ละ
โอเคเอาใหม่นะ
ว่าสูงได้ยังจะแบบถ่ายรูป
ๆรูป เรียบร้อยหมดแล้วนะครบช็อตนะ
เดี๋ยวรอกลางคืนก็ค่อยถ่าย
Before after
ทำไมถึงทำแบบนี้
เอาวิดีโอละหนึ่งสอง คนนั้นปิดหน้าทำไมอะคะ
ก็เขาสวยไง ไปเถอะ
พอแล้วก็กิน
แบตเตอรี่อ่อน หลับแล้ว
ให้ฝึกไว้ใช่ไหม
ฝึกไว้ฝึกไว้เผื่อเขา มันปรับแต่งหน้าได้ แบบสุดเลยอะปรับได้แบบว่า ปลอมปลอม
ฉ่ำฉ่ำมาก
ใช่ไหม
รสเด่นกว่าคราวที่อันก่อน
ก่อน
เด่นกว่า ชัดกว่า แต่กลิ่นไม่ กลิ่น
กลิ่นไม่แรงเท่าเดิม
กลิ่น
แต่ว่าฉ่ำ
รสชาติชัดแต่กลิ่นไม่ได้ กลิ่นมันไม่ได้เย้ายวนแต่มันมีกลิ่นสตรอเบอรี่มาก
แต่ว่ารสชาติมันฉ่ำขึ้น นี้ฉ่ำมากค่ะใช่ค่ะ วันนี้แบบรสชาติแบบออกชัด แต่ก็กลิ่นอาจจะน้อยลงหน่อยนึงแต่ว่ารสชาติแบบดีมาก ฉ่ำแบบ refresh <laughs> ฟื้นชีวิต <laughs>
คือก็
ตอนนี้ออกจากร้าน เรากำลังเดินออกจากร้านรีพีทซึ่ง เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ตอน6 โมงเย็น ทุกคนคะที่เห็นนี่คือดิฉันกลับมาที่ร้านรีพีท พร้อมกับหนังสือเล่มนี้ ตลกอะคือฉัน ไปห้างมา ไปซื้อนู่นซื้อนี่ แล้วฉันก็กลับมาร้านนี้แต่ฉันลืม vlog <laughs> ลืมถ่าย ได้หนังสือมาเล่มใหม่ เป็นหนังสือผู้เขียนเดียวกันกับ Good Wife Good Life อ่านไปแค่ประมาณ2 หน้า แต่แบบรอดริปละรอชิมกาแฟละ
ต้องเห็นทุกคนไหมอะ
ต้องเห็นที่เวลาพี่เขาทำกาแฟไงครับ
พี่ดูสิป๊าป๊ามาดูสิ ถ่ายอย่างสวยเลย
ให้ฟังหน่อยว่าเราจะเล่นอะไรกัน
เราเอาภาพเราเน้นภาพ เราเ
ซิปไม่รู้เรื่องเลย
พี่เอ็ดตักให้
หนึ่งสอง
สองสาม
ทำไมรู้สึกเราชอบอันนี้วะแสดงอันนี้เยอะสุด
ชอบสอง
เนี่ยเดี๋ยวเราชี้อันไหนอะเราอะ
อันแรก ดูชื่อนะดูชื่อนะ ดูเอานะ
เฮ้ย
ใช่เพราะว่าสองอันนั้นอาจจะมีฟอง
ให้เลือกกิน เรื่องไหนอ่ะโอเค
พร้อมนะครับ
หนึ่งสองสาม สามสี่สี่
สุดท้ายแล้วต้องเอา
อ๋อโอเคเฉลยเลยไหมคะหรือยังไง ดูเลยก็ได้อ่ะโอเคแป๊บนึงนะดูเลยนะ
ไม่ อันนี้อยู่ที่แก้วอยู่แล้วค่ะอันนี้อยู่ที่แก้วอยู่แล้ว
อันเนี้ย
เฮ้ย
ตัดสินใจนะ
รอบสุดท้าย มันเปลี่ยนรอบสุดท้าย
หนูว่าไม่กล้าสลับ
อันนี้ของใครอะของบอยปะ
แก้วที่สองมันหลุด
พี่พลอยจริงด้วยแป๊บนึงนะแรกนี่ให้นี่กลางมานี่สุดท้ายมานี่
คือฉัน
งง
แรกเลย
พี่เจอฝาดฝาด
ใช่ หนูเจอขม
ฝาด
เพราะนี่เจอขมเร็วไง
ไม่ได้เตรียมนะ
พี่มาชิมตอนนาทีสุดท้ายอ่ะที่บอก
เออ
ตาแดงว่ะ
ไม่กล้าสลับเพิ่มเพราะว่าเห็นแล้วว่าพอย้ายปุ๊บแล้วอันนั้นมันหลุด
อ๋อ
อะไรหลุดมีอะไรหลุด
กระดาษ
หรือว่ากระดาษหลุดค่ะก็เลย
แต่เดี๋ยวที่พี่บอกอ่ะ แก้วกลางอ่ะมันคือทำไมปอยถึงบอกว่าหวานไม่มาหวานมา
อ๋อหมายถึงรอบแรกหวานไม่มา แต่ตอนชิมตอนเนี่ยตอนที่ลองชิม ไม่ได้หวานแต่พอมาวางมันหวานกว่าเพื่อน
ใช่
ถ่ายทันอยู่เหมือน
เอา
เอาความที่แบบเราชอบแบบเนี่ย complete มาจนถึงแบบ
ไม่จิ้มได้ไหมรอบนี้สติไม่มี
เสิร์ฟอ่ะ แบบไหนตั้งแต่
ได้ครับ
น้องสองสาม
ตอนแรก
แต่ว่าอ้าว3 3 1 2
เอาเสียงแตก
ตอนแรก
ต้องก่อนต้องคอมเมนต์ก่อน
ผม สำหรับผมอะถ้า overall ผมให้ตัวนี้เพราะช่วงอุ่นกับช่วงสุดท้ายอะผมเป็นโกโก้ชัด เป็นโกโก้ nib แล้วมันมีความเปรี้ยวแบบกับหวานนิดนิดหวานหวานนิดแต่เปรี้ยวเปรี้ยวแบบเหมือนพวกแคนเบอรี่แช่อะพี่
เหมือนกันเลยตะกี้เนี่ยตอนชิม
เออ
อันเนี้ยไม่ได้อยู่ใน list เลยแต่ชอบอันเนี้ยมาตั้งแต่แรกแล้วแต่อันเนี้ยจนแบบจะจบอยู่แล้วอะรู้สึกว่าเฮ้ย
เออ อ่าฮะ อันนั้นขึ้นมา
ทำไมอยู่ดีๆ
อ่า
กลับมาดีตอนหลังคือถ้าเกิดไปแข่งหรือเรากินอยู่อะอาจจะไม่ได้เจอแบบเซอร์ไพรส์แต่พอแบบกินไปเรื่อยๆแล้วอะเจอ
ได้
แก้วกลางเจอเซอร์ไพรส์
แก้วกลางเจอแก้วกลางแต่ว่าใจก็ยังอันนี้อยู่เพราะว่ามันเหมือนแบบหนึ่งสองมันดีกว่า
แก้วเนี้ยตอนแรกตอนร้อนอ่ะเบาแต่กลางอ่ะอร่อยเลย
อืม
แต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังกลับมาอันเนี้ยคือช่วงอุ่นนะแบบอร่อยเลยนะ
สองสอง
อันเนี้ยก็เกือบ balance แต่มันไปเจอช่วงหนึ่งที่มันเหมือนแบบ มันสู้อันเนี้ยไม่ได้มันไม่ balance เท่า ความรักของทุกคนไว้
ทุกคนกำลังแม่งยิ้มอยู่
ยกคะแนนยกคะแนนยกคะแนน
อยากรู้อยากรู้อยากรู้เมื่อกี้
ยกเลย
อ่ะแล้วเมื่อกี้เสียงไหน
อันนี้เหรอ
อันนี้สาม
ดี
เยอะสุด
สามสามหนึ่ง
นะคะ
สามหนึ่ง
สอง
อ๋อ3 1 2
อ่ะ
สปา
ทาน
จริงเหรอ
ไม่ใช่ทันแต่ถ้าเกิดของทันเนี่ยเขาคอมเมนต์ว่า balance เนี่ยพี่ก็ว่าดีนะ
balance
ใช่
เหมือนคุมได้ไง
ใช่ใช่
หมาจ๋ากิน
หมดเวลาเลย
คือถ้าดีสามช่วงได้คะแนนเต็มเลยนะ
เอาเช็ดก่อน
ก็
ใช่
ตามความรู้สึกเลย
เฮ้ย
ไม่มันปรากฏตอนหลัง
อ๋อ
ช่วงแรกคือปล่อย
แล้วก็
ปล่อยเชอเลยปล่อยเชอกะเอากะเอา
กะเอา
แต่อันเนี้ยแรกอะผมชอบมากเลยอะช่วงแรกกับช่วงอุ่น แต่อาจจะเป็นเพราะ
เดาว่านี่ของดีนะเนี่ย
อาจจะเพราะที่พลอย
มันเป็นรีวิว
พอ เออ กี่โมงแล้ว ทุ่มหนึ่ง คิดทันอยู่
ตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ เป็นเวลา4 ทุ่มอาบน้ำเรียบร้อยด้วย พร้อมนอนแบบสุดๆเลยทุกคน แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ทุกคน อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยอ่าน Good Wife Good Life อะไปลองอ่านก่อนได้นะ ถ้าเกิดถูกจริตชอบสำนวนอะเล่มนี้ก็อีกเล่มหนึ่งที่น่าสนใจนะคะไม่ว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นเบสเลยอะของการแบบปรับ mindset อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย พลังแห่งการเยียวยาที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คือเหมือนเป็นการปลดล็อกปมในใจแล้วกัน feel ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้แค่ไหนนะ เพราะว่าเมย์เพิ่งอ่านไปได้นิดเดียวเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน work ก็เดี๋ยวจะมารีวิว จะมาพูดถึงให้ดูอีกหนึ่งครั้ง วันนี้เป็น vlog ที่ไม่ได้พูดอะไรเลย แล้วก็ลืมถ่ายเยอะมากทุกคน แต่ว่ามันคือ daily life จริงๆที่เกิดขึ้นแบบชิลๆ วันนี้ก็จะมาเป็นแบบ sample ให้ทุกคนได้เห็นชีวิตในช่วงที่มันแบบผ่านมาของเมย์ประมาณหนึ่งในการมาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ยังต้องวิ่งไปทำงานในกรุงเทพอยู่ ประมาณนั้นเองทุกคน วันนี้ก็คือขอพักผ่อนก่อนนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้หรือว่าอยากให้ปรับปรุงอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันได้ เราจะได้ค่อยๆปรับค่อยๆพัฒนาไปตามเท่าที่เราจะขยับได้ตาม step แล้วกันเนาะฝากกด subscribe ด้วยแล้วกันนะคะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ